เบลล่าวินชวินเช็คอินคาเฟ่ริมทะเลแต่ละช็อตนั้นหวานมาก เรียกว่าหวานต่อเนื่องรับปีใหม่กันเลยทีเดียวครับ จากโมเมนต์น่ารักน่ารักกับวินชวิน เกี่ยวก้อยกันเช็คอินคาเฟ่ริมทะเลครับ แต่ละช็อตนั้นทำเขินหนักมาก เป็นคู่รักที่หวานละมุนและมีความเป็นธรรมชาติมากๆครับสำหรับคู่ของนางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีกับวินชวินเจียรวนนท์ครับนักธุรกิจทายาทเครือ ซี พี ครับต้องบอกว่าจากวันแรกที่เปิดตัวว่าทั้งสองนั้นคบหาดูใจกันจนกระทั่งวันนี้ครับตำแหน่งคู่หวานแห่งปีบัลลังก์นี้ก็ยังเป็นคู่ของคู่นี้ครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ได้เห็นโมเมนต์อวยพรวันเกิดจากวินชวิน ส่งถึงแฟนสาวอย่างเบลล่าราณี แต่ความรักความสัมผัสและจริงจังอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไม่ต้องออนไลน์แต่ออฟไลน์นั้นละมุนและโรแมนติกเหลือเกินครับเรียกว่ามองไปทางไหนทางไหนครับก็เจอแต่แบบอิจฉาล่าสุดนะครับแฟนคลับเดินทางไปเที่ยวทะเลครับเช็คอินคาเฟ่ริมทะเลสัตหีบเป็นต้องฮือฮามากๆครับเพราะโมเมนต์ที่เบลล่าได้เดินเข้ามาในร้านครับแล้วก็ตามมาด้วยวินชวินครับที่เดินขนาบข้างมาติดๆและที่สร้างรอยยิ้มกันแบบแก้มแตกให้กับหลายคนที่ได้เห็นครับพร้อมกับโอบเอวเบาๆที่ด้านหลังของเบลล่าครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่รักที่เรียบง่ายและมีความเป็นธรรมชาติมากๆพร้อมกับได้เจอตามสถานที่ต่างๆทั่วไปไม่ต้องเน้นหรูหราอะไรเลยน่ารักที่สุดจ้าคู่นี้